แล้วกูเอาตัวอะไรมาเนี่ยเฮ้ยทำไม skin แม่งเท่อย่างเงี้ยครับโอ้โหโคตรเท่โอ้โหขี่
ติดเหรอ
ขี่สกีบอร์ดเขาเรียกสกีบอร์ดหรือเปล่านี่
สเก็ตบอร์ด
Okay.
โอ้ย
สกีบอร์ด
เฮ้ย
เฮ้ยนกของกูไอ้หนุ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
คนข้างบนชื่อคุณคุณเฮ้ย
เฮ้ย นี่โอ้โหแม่นจัดแม่นจัดแก๊กดึงมาแก๊กดึงมาขอยิงอีกทีโอ้โหมันฟิกมันฟิกหนีมันฟิกหนีเดี๋ยวแก๊กไปดึงใครมาเนี่ยทำไมไม่ดึงเนี่ยอ้วน
อืม อืม เอ้ย
ฮะ ว่าใช้ดึงไปแล้วฮะ
อ้วนเห็นป่าวว่าพี่แม่นขนาดไหนอ้วนดูดินี่ไงอ้วน
เอ้ย
ว่าดึงแล้วฮะ
เป็นไงล่ะ เอ้ยเอ้ย
เอาอีกฮะ
เอ้ยโอ้โหติดกูดาวติดกูดาวติดกูดาวฮะติดกูดาวฮะดึงมาสิฮะดึงมาสิฮะ
อืม อืม
โอ้ยดึง
อืม
ปั้นโอ้หมุนรอหมุน
ไม่ถึงฮะ
อืม
รอควงควงรอเลยควงรอเลยฮะเอาไปหนึ่งแผลฮะเอาไปหนึ่งแผลฮะ
<laughs>
แบบนี้ได้ไหมฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเลือดกูไม่เพิ่มเลยวัดว่าดึงมาฮะ
อืมอืม
โอ้ย
ซูมแล้วซูมแล้วโอ้โหดึงลมคมกริบแต่เรายิงไกลได้อยู่นะฮะเรายิงไกลได้อยู่นะฮะเราก็รอจังหวะอย่างนี้พอเราปล่อยไปปุ๊บแม่งกระโดดเข้าไปโอ้โห
<laughs> คุณเจมส์ชื่อคุณคุณไหม
เฮ้ยมันจะมันจะเอาอ่ะมันจะเอาอ่ะอ้วนอ้วนดึงมาอ้วนดึงมาพี่ไหวพี่
เรียบร้อย
แป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะ
ไหวอ้วนพี่ซูมรอแล้วอ้วนพี่ซูมรอแล้วอ้วนพี่ซูมรอแล้วโอ้โหโดนหนึ่งที
แป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะเอ้ย ไม่ถึงฮะ
อ้วนอ้วนถอยถอยถอยโอ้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 ยอ้วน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 จะดูดลมสิฮะอ้วนจะดูดลมสิฮะอ้วนอ้วนหอยนางรมหอยนางรมอยู่ในทะเลอ้วนจะดูดลมสิฮะอ้วนอ้าอ้าอ้า
<laughs> เออ <laughs>
ระเบิดระเบิดโอ้โหโอ้โหก็ว้าวก็ว้าวใครดักหลังให้ทีฮะใครดักหลังให้ทีผมจริงเปิดทางให้ฮะ
โอ้ มันทำกรอบผมแตกมันทำกรอบผมแตก
เปิดทางให้ฮะอุ้ยเออโอ้โหป่าจะแจกที่ใครเล่นป่าเนี่ยอุ้ยตึกป่าแจกเกินจะแจกป่าใจเย็นดีดึงกลับมาโอ้ยสติสติไอ้หนุ่มสติอะสติ
อะไรอะไรพี่โอ้โห เออเออเออ เออ
นี่ไงฮะครึ่งหลอดไปดิฮะครึ่งหลอดไป
เออ
เดี๋ยว
ดิฮะ
เออเออ
นะฮะ เรา
เออทำไม
เรา
เออ
กูเจ็บคอ
มีใคร
เออ
จังฮะ
บ้างอะฮะ
เออ
เออ
ในตอนนี้
เออ
มีมีอ้วน มีพี่โอเจมีคนเอิร์ธมีจ่า
ทำไมกูรู้สึกว่า
เออ
แล้วก็มีคนสวยใช่ไหม
กูเจ็บคอวะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแค่นี้โดนเต็มจัดเลยฮะหมดไปครึ่งหลอดเกือบหมดหลอดอะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออ เออ
ไอตัวนี้ไอไอตัวนี้นี่มันไอตัวส่งความรักป่าวะ
โชคดีแล้วกัน
เออเออเออใช่พี่ถูกแล้วพี่นั่น
เพิ่งเห็น
ตัว love love
แหละพี่
โอเค
ตัว love คนเอิร์ธ
ถ้าส่งความรักถ้าส่งความรักอย่างนี้แล้วโอ้โห
ไม่เอาไม่ชอบเลย
อ้วนอ้วนดึงลมอ้วนดึงลม
อย่ามาบอกว่าผมรักมัน
อ้วนดึงลมหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเกมนี้อ้วนดึงลมหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
<laughs> มือตกแล้วฮะ มือตกมือแข็ง
เออเออ
โอ้โหแม่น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 เกินแม่นเกินในวันนี้เออแม่นจัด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 อ้วนแม่นจัดแม่นจัดเอากูไปก็ได้กูไปก็ได้กูไปก็ได้อ่าอ่าอย่าเข้าอย่าเข้าไม่มี
ในกลาง เฮ้ยสวยสวย
skill ไม่มี skill ไม่มี skill ใครเป็น mage แต่ทำไมบูจังเลยวะบูจังเลยบูจังเลยจังหวะนี้เสียงกูก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วเสียงกูก็ไม่จะมีอยู่แล้วกูก็ไม่ค่อย
เออ เออเออเออ
ง่วงนอน
อยากอยาก มา
Okay.
ลุยลุยเออเออ
ว่าหนีนอนนะ สวยไหมสวย
ลุยกัน ลุยเลยเฮ้ยใครอยู่ในพุ่มไว้เห็นแวบๆเมื่อกี้ นี่
เล่นมัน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 
เนี่ยชื่อคุณขุนวะ
เห็นใครอยู่ใครอยู่ในพุ่มแวบใครอยู่ในพุ่มแวบข้างหลังข้างหลัง
ระวังในป่านะตรงนั้นอะ โอ้สวยละ
ไปไปแม่งเสียงตัดเฉย ผมโดนส่งความรักฮะผมโดนส่งความรักฮะ ไวโอไวโออย่าทำกูกูขอรัดทีนะโอ้โหไม่ทันด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ย จะลัดอ้วนนะเด็กเมื่อกี้อ้วนดึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่หมูทำอะไรกันท่านเท้าพี่ทำไมพี่พี่หมูกระทืบเท้าเมื่อกี้
<laughs>
แกแกทำอะไร
อ้วนได้
เออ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 
<laughs> แต่คำพูดที่ออกมาไม่น่าเชื่อใจนะ
โอ้ โหไหวมากเลย
อึเชีย ไม่โดนเลย
และช่องแชทเนี่ยกูพิมพ์กูพูดผิดหน่อยเดียวมึงหัวล็อกกูหา
อืม
มึงเหรอ เฮ้ย ใส่ นี่
ปลาฟามาเน่ปลาฟามาเน่ปลาฟามาเน่
ยิงยิงป้อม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 แล้วอันเตะใส่ไปหนึ่งทียิงป้อมอ่ะรับด้วยรับด้วยรับผมด้วยครับผมโดนรวบหลังอ่ะโอ้โหใส่ผมพลิกตะโขบโอ้โห
อืม อืม ดับเบิลคิว
โอ้ยอ้วนดูดอ้วนดูดอ้วนดูดสวยอ้วนดูดสวย เออ
แต่จ่าได้ ว่าดูสวยแต่จ่าได้โอ้